ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้านเอมอเตอร์มี สินค้ามารีวิวนะครับ อันนี้เป็น Honda steed 600 นะครับ จัดทรง bobber แล้วนะครับ เดี๋ยวดู รอบคันกันครับ <coughs> หางเป็นทรงสปอร์เตอร์นะครับ ฟอนต์ Honda steed bobber เครื่องทำดำขัดปีก ให้ตัดกับโครเมียมนะครับ เกียร์โยงนะครับ ท่อแต่งนะครับ เบาะสปริงนะครับ ของใหม่ ล้อหลัง200ดิสหลังนะครับ ก้นเป็นแฮนด์ปีกนกนะครับ โครเมียมสวยๆครับ <coughs> หน้าเป็นกระบอกโช้คไฟหน้า โตนะครับ ข้างหน้าก็ล้อแม็กเช่นกันครับ ไฟท้ายแต่งนะครับ ทางซ้ายโครเมียมสวยๆเช่นกันครับ สนใจดูรถได้ที่ร้านเอมอเตอร์นะครับ นนทบุรีบางบัวทอง หรือโทร 0914136669 นะครับ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทย เก็บเงินปลายทางนะครับ หาอยู่รีบโทรเลยนะครับผม ครับ สวัสดีครับ